ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องต้องอินนะคะ จริงๆมันมีรูปแบบไลฟ์สไตล์อะไรเยอะแยะนะคะ มันมีหลากหลายนะคะ คนแต่งตัวแบบเอ่ออาจจะเป็นคนที่มีรอยสักคนที่เอ่อเอ่อบุบุคลิกลักษณะของคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ แต่งตัวแบบ mix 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 and match ของเขาเอง มีไลฟ์สไตล์ของเขาเองเนี่ยเขาก็จะบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง อาจจะเป็นแนวศิลปะ อาจจะเป็นแนวแบบอ่านะศิลปินนะ อย่างนักร้องนักแสดงเขาก็จะแต่งตัว บางคนเขาแต่งตัวตามเทรนด์บางคนเขาแต่งตามสไตล์เขานะคะเขาไม่สนใจว่าเทรนด์ตอนนั้นคือยังไง เขาชอบเสื้อยืดกางเกงยีนเขาก็ยังใส่อยู่นะคะ ก็มีดาราหลายๆท่านที่อยู่ในอยู่ในเคสนี้เนาะส่วนวัยรุ่นหรือดาราหน้าใหม่ก็อาจจะแต่งตัวตามเทรนด์นะคะ แล้วแต่ว่าบางคนก็หน้าหวานแต่ก็ไปแต่งตัวเปรี้ยวปูดปาด บางคนก็หน้าเปรี้ยวนะคะ แต่ก็ชอบแนววินเทจอย่างเงี้ยนะ เออก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแต่งตัวแนวยิปซีก็มีนะคะ ลุ่มล่ามลุ่มล่ามเยอะๆหน่อย อาจจะชอบสไตล์แขกอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็เป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งบ่งบอกได้ว่าเขาเป็นคนที่เก็บตัวหรือเปิดเผย หรือเป็นคนที่ open หรือว่าปิดกั้นนะคะ เราสามารถสังเกตทุกคนได้จากการแต่งตัวนะคะ แต่ก็ไม่ใช่รายละเอียดทั้งหมดของนิสัยส่วนตัวเขาคนนั้น อาจจะคุณอาจจะดูได้แค่คร่าวๆว่าเขาเออข้างนอกเนี่ยเขาเขาแต่งตัวแบบเนี้ยก็คือเขาจะเป็นคนแบบนี้นะนิสัยของเขาจะเป็นแบบนี้โดยคร่าวๆ โดยส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งของนิสัยเขาดีกว่านะไม่ใช่ทั้งหมดของนิสัยเขา เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใครจากการแต่งตัว หรือตัดสินใครจากการที่คุณยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้คบยังไม่ได้พูดได้คุยกับเขาหรือยังไม่ได้ลงลึกนะคะ มันก็เป็นวิธีที่เราจะเช็คผู้คนนะคะความคิดของเขาทำให้คุณเช็คได้ว่าเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์น้อยหรือหรือมาก แล้วก็มีวุฒิภาวะทางความคิดอารมณ์ยังไง เกิดจากการพูดคุยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้เกิดจากการแต่งตัวนะคะ แต่การแต่งตัวนี่อาจจะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะอ่าอย่างอย่างอย่างโค้ชอะเป็นคนที่จริงๆแล้วก็ก็ชอบใส่กระโปรงนะ แต่ใส่กระโปรงไม่เหมือนก็เลยต้อง <laughs> ต้องนะคะ ก็เลยต้องใส่กางเกง แต่บุคลิกก็ไม่ใช่คนไม่ค่อยคนหวานไงอ่าเห็นไหมเราก็เลือกตามสไตล์เรา เพราะเราเป็นคนบุคลิกเราเราชอบใส่กางเกง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทำอะไรได้คล่องตัวกว่า แล้วมันไปไหนมันก็ไม่ไม่ลุ่มแล้วก็เป็นคนไม่ชอบแต่งตัวลุ่มล่ามนะ แล้วก็เวลาแต่งตัวก็ นอกจากเนี่ยนาฬิกากับอันนี้แค่นั้นเองก็จะไม่มีอย่างถ้าบางวันอ่ะใส่แหวนเยอะนี่ก็อาจจะเป็นเพราะถ่ายคลิปถ้าถ้าโดยปกติแล้วก็ยังไม่ชอบใส่นะคะสร้อยคอเหมือนกันถ้าไม่ใช่สร้อยสร้อยเลี่ยมพระหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยใส่ติดตัวนะคะเวลาอาบน้ำก็ต้องถอดเพราะว่าพวกนี้ใส่อาบน้ำแล้วบางบางครั้งมันเป็นของที่มันเป็นแค่เฟอร์นิเจอร์แบบนะไม่ได้แบบไม่ได้แบบพรีเมียมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเสื่อมสภาพได้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยใส่อะไรติดตัวเลยนะคะ ถ้าถ้าเลือกได้ก็ก็อยากจะแค่เนี่ยบำรุงหน้าบำรุงผิวนะคะแล้วก็รักษา รักษาภายในคือไม่อยากให้ คืออยากให้สุขภาพแบบกินอาหารดีๆแค่นี้พอนะคะไม่ได้มีอะไรเยอะในชีวิตแล้วก็อยากอ่ะมีการงานมั่นคงอันนั้นคือปัจจัยภายนอกนะคะแต่อันนี้ถ้าพูดถึงร่างกายของเรา body ของเราเนี่ยเราก็จะดูแลแค่นี้นะคะผมเอออย่าให้มันแบบโอ้เป็นไม้กวาดเกินไปอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงกับโอ้โห มันเงาตลอดเวลา นะคะหรือว่าตรงตลอดเวลาอันนี้เป็นคนที่เป่าผมกับพัดลมนะคะโค้ชจะไม่เป่ากับไดร์แล้วนะ ว่าผมเสียและอย่างเราก็ อายุมากแล้วแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะย้อมผมบ่อยโกกผมบ่อยเพราะฉะนั้นมันทำให้ผมเสียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่คุณจะไปใช้เพิ่มความ ความอะไรนะ ความร้อนให้กับเส้นผมอีกโดยการใช้ไดร์แต่ ก็เป่าให้แค่แห้งพอจบได้นะคะได้ถ้าอย่างนั้นถ้ามีไดร์ในชีวิตก็คือเป่าให้แห้งนะคะแต่โค้ชจะไม่ไดร์แบบตรงเดวแบบไม่ให้มันกระดิกเลยให้มันรู้เหมือนกับว่าไดร์มาอย่างเงี้ยคือจะไม่ชอบก็อยากให้มันมีแบบลูกเล่นแบบเป็นธรรมชาตินะคะเป็นธรรมชาติที่สุด นะคะใช้ชีวิตคือเป็นคนแบบนี้เป็นคนอยากให้มันทุกอย่างมัน ถ้าหน้าเราเป๊ะเหมือนในกล้องเงี้ยเราก็แหมไม่อยากจะทาอะไรหรอกนะ